เผยข้อมูล Xiaomi 12S Pro ใช้ชิป Dimensity เก้าพัน ตัวท็อปรุ่นล่าสุด พร้อมจอ AMOLED หกจุดห้าห้า นิ้ว มีชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เรียกว่ามีข้อมูลเผยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับสมาร์ทโฟน Xiaomi สิบสอง S Series ว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นอัปเกรดจากทาง Xiaomi ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลสเปคของรุ่น Xiaomi สิบสอง S Pro เผยออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยมีรายงานล่าสุดระบุว่า Xiaomi สิบสอง S Pro ได้ผ่านการรับรองจาก ที ซี จึงได้เผยให้เห็นถึงสเปคน่าสนใจ โดยในรุ่น Xiaomi สิบสอง S Pro ใช้ชิปประมวลผล Dimensity เก้าพัน ตัวท็อปใหม่ล่าสุดจากทาง MediaTek พร้อมรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังคาดว่า Xiaomi สิบสอง S Pro จะมีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดห้าห้า นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสาม เวอร์ชันล่าสุด ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลวันเปิดตัวของ Xiaomi สิบสอง S Series เผยมานะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ